สุดอึ้ง เมื่อหลวงปู่ท่านบอกว่า คนลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ใส่บาตรครั้งเดียว ก็ไม่เท่ากับทำสิ่งนี้ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ได้ฟังแล้วถึงกับขนลุก ผู้คนสาธุกันทั่ววัด เมื่อหลวงปู่มหาศิลา ท่านได้กล่าวโอวาทให้แก่ผู้คนที่มากราบไหว้ ท่านหลวงปู่ท่านบอกว่าตั้งใจฟังกันให้ดีๆ จนนักข่าวและผู้คนทั้งหลายตกใจ เมื่อหลวงปู่ท่านได้เอ่ยออกมาว่า ต่อให้ใส่บาตรพระเป็นร้อยองค์ เป็นร้อยครั้ง ก็ไม่เท่ากับท่านนั้นทำสิ่งนี้เพียงครั้งเดียว เป็นสิ่งที่ทำได้โดยง่าย ถ้าหากว่าใครที่อยากจะร่ำรวย อยากจะหมดหนี้หมดสิน ให้รีบทำด่วน ก่อนที่จะสายเกินไป ทุกท่านคะ ดังนั้นวันนี้ทางเราจึงได้รวบรวมโอวาทที่หลวงปู่มหาศิลา ท่านได้กล่าวโอวาทแก่ผู้คนทั้งหลายนำมาบอกตัวของท่านนั้นให้ได้รับรู้กัน และให้ตัวของท่านนั้นนำไปปฏิบัติตามนี้ แล้วตัวของท่านนั้นจะหมดหนี้หมดสิน จะร่ำรวยเงินทอง เรามารับฟังพร้อมกันเลยนะคะ ทุกท่านคะ ท่านดูเลยว่าตัวของท่านนั้นมีเส้นกากบาทตรงกลางฝ่ามือหรือไม่ ถ้าท่านเช็คดูแล้ว ความหมายว่าท่านนั้นโชคดี แล้วส่วนใหญ่เส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ถ้าท่านนั้นมีความหมายอยู่ตรงกลาง ท่านจะโชคดี เพราะส่วนใหญ่เส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มักจะขึ้นอยู่กับคนที่พิเศษเพียงเท่านั้น เป็นเส้นที่หายากมาก หนึ่งในล้านคนที่ไม่ค่อยมี ถ้าหากมีใครคนนั้นแล้ว ตัวของท่านไม่ต้องกลัวที่จะลำบาก เพราะว่าเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น คือสัญลักษณ์ที่เหล่าเทพเทวดาทั้งหลายได้ทำสัญลักษณ์เอาไว้แล้ว ว่าตัวของท่านนั้นเกิดมาชาตินี้ ต้องได้เป็นมหาเศรษฐีอย่างแน่นอน แต่ในช่วงต้นของชีวิตนั้น ตัวของท่านนั้นอาจจะลำบากอยู่บ้าง แต่ตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไปเลย เมื่ออายุวัยจะเบญจเพสแล้วชีวิตของท่านนั้นจะได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ จะมีทรัพย์สินก้อนโต หลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย ตัวของท่านไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยให้ความอุปถัมภ์ค้ำชูทุกท่านนะคะ สำนักข่าวหลายท่านถึงกับสาธุกันถ้วน เมื่อหลวงปู่มหาศิลาได้เอ่ยออกมาว่าให้ทุกท่านนั้นสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีความสุข หายจากโรคภัย ทำงานเจริญรุ่งเรือง แล้วมีนักข่าวท่านหนึ่งถามหลวงปู่ขึ้นมาว่า แล้วหลวงปู่มีโชคลาภอยู่ดีมีสุขไม่มีโรคภัย ตัวของหลวงปู่ก็บอกว่ามันมีคาถาอยู่บทหนึ่ง ที่ถ้าหากเราว่าใครได้แล้ว ความมืดจะหายไป ชีวิตจะเจอแต่ความเจริญรุ่งเรือง ชีวิตจะเจอแต่ความโชคลาภ เงินทองหลั่งไหลเข้ามา และคาถาบทนี้ ถ้าหากว่าใครท่อง ร่วมกับการทำบุญ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็ก หรือสัตว์ใหญ่ จะได้อานิสงส์มาก และจะได้บุญมาก จะตาเห็นผลทันตาเห็น หลังจากนั้น นักข่าวก็ได้ถามหลวงปู่ไปว่า พระคาถาบทท่องว่ายังไงครับ หลวงปู่ก็เลยได้ท่องพระคาถานี้ออกมาค่ะ ราหุ สุริยันจันทราประมุข เพียงแค่สั้นๆ แค่นี้ค่ะ หลวงปู่บอกว่าให้ท่อง ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหน ไม่ว่าจะทำอะไร ให้ท่องพระคาถาบทนี้ ก่อนการค้าการขาย หรือว่างานต่างๆ นั้นก็จะราบรื่นหมดทุกอย่าง แล้วหลวงปู่นั้นยังได้บอกอีกว่า ถ้าหากใครที่รู้สึกว่าดวงตก ดวงไม่ดี ดวงไม่ขึ้นนั้น ให้ทำการตัดกรรมตามนี้เลย วิธีตัดกรรมข้อที่1คือ ให้ตัวของท่านนั้นทำดีกับพ่อแม่ และวิธีตัดกรรมข้อที่2คือ ให้ตัวของท่านนั้นรักษาศีล5หรือศีล8วิธีตัดกรรมข้อที่3คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นไหว้พระ และวิธีตัดกรรมข้อที่4คือ ให้ตัวของท่านนั้นหมั่นนั่งสมาธิภาวนา วิธีที่ 5 คือ ให้ตัวของท่านนั้นหมั่นไหว้พระสวดมนต์ คนที่มีกลายมือกากบาท นี้เป็นคำบอกออกจากปากของหลวงปู่มหาศิลา ตัวของท่านนั้นได้บอกกับลูกศิษย์ทั้งหลายว่า ถ้าหากว่าใครที่ได้ทำตามนี้แล้ว ตัวของหลวงปู่ท่านบอกได้เลยว่า ชีวิตของท่านนั้นจะไม่มีคำว่าลำบากอย่างแน่นอนค่ะ ถึงแม้ว่าชีวิตในตอนนี้จะจนหรือลำบากมาก แต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นได้ทำตามนี้ เราบอกได้เลยว่า ตัวของท่านนั้นชีวิตที่เคยร้ายก็จะกลายเป็นดี ชีวิตที่มั่งมีที่ไม่เคยมี ก็กลับกลายเป็นเศรษฐี แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันได้ตั้งตัว แบบไม่คาดคิดเลยทีเดียวค่ะ ทำไมตัวที่มีเส้นแบบนี้อยู่ในกลางฝ่ามือเหมือนกัน แต่ทำไมยังทุกข์ยากลำบากอยู่ นั่นก็คือ กรรมเก่าที่ท่านได้สร้างมาหลายชาติ แล้วตัวของท่านนั้นยังใช้ไม่หมด จึงทำให้ปัจจุบันนี้ ตัวของท่านยังตกทุกข์ยากลำบาก แต่ว่าตัวของท่านไม่ต้องเป็นกังวลไป เพราะว่าเส้นตรงกลางนั้น เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้ทำเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์เอาไว้แล้วว่า เกิดมาชาตินี้ เป็นชาติที่เกิดมาใช้กรรม ให้หมดหนี้หมดสิน และชาติต่อไปนั้น กรรมที่เคยสั่งสมมา จะไม่ติดตัวอีกต่อไปค่ะ แล้วชีวิตจะราบรื่น หมดทุกอย่าง ให้ตัวของท่านนั้น สังเกตเอาไว้ง่ายๆเลยว่า คนที่มีเส้นอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ชีวิตจะเปลี่ยนไปแบบผิดสังเกต ให้ตัวของท่านนั้น สังเกตรู้เลยว่า ตัวของท่านนั้นจะทำอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะง่าย ดังกับว่ามีเทวดามาช่วยเหลือ คนที่มีเส้นกากบาทตรงกลางฝ่ามือทุกท่านคะ ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นทำตามที่เราบอกไปข้างต้น แต่ว่าชีวิต เงินทองและการเป็นอยู่ยังไม่ดีขึ้น เท่าที่ควร ยังดูเหมือนกับว่ามีอะไรสักอย่างมากีดกั้นเอาไว้อยู่ จะขึ้นก็ดูเหมือนจะอะไรติดขัด อย่าไปกังวลเลย นั่นอาจเป็นเพราะว่าท่านนั้นยังทำพิธีเพื่อชำระล้างสิ่งที่มันติดค้างเอาไว้อยู่นั้น วันนี้เราจึงนำเคล็ดลับการมาฝากทุกท่าน เพื่อให้ท่านนั้นได้ปฏิบัติตาม เพื่อจะทำให้ชีวิตของท่านนั้นดีขึ้นค่ะ เคล็ดลับที่ทางเราได้นำมาแนะนำในวันนี้ โดยไม่จำเป็นต้องเสียเงินเสียทองแม้สักบาทเดียว ไม่ต้องมีพิธีกรรมใดๆทั้งนั้น ไม่จำเป็นต้องมีครูบาอาจารย์ ไม่มีเครื่องบูชาอะไรทั้งนั้น ขอเพียงให้ทุกท่านนั้น
ในทุกคืนพร้อมกับให้
ท่องประโยคต่อไปนี้ท่านนั้นพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ด้วยว่า ขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิด การงานเปิด การเงินเปิด ความรักเปิด ชีวิตข้าพเจ้าจะนำเงินก้อนที่ได้ไปสร้างบุญสร้างกุศล สร้างแต่กรรม สร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไป ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพรให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วย ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บไม่ขาด และให้ชีวิตของข้าพเจ้า จงมีแต่สิ่งดีๆ พบเจอแต่สิ่งดีๆ เป็นที่รักของเทวดาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรือง เพิ่มพูนแบบนี้ไม่เคยจบสิ้น ตัวของท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรง สามารถสร้างคุณงามความดีได้ต่อไป ตลอดจนสิ้นไขอายุไขของนางพาโยโห สาธุด้วยเทอญ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน ถ้าหากทางเราทำผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ และสุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สำหรับวันนี้ กราบสวัสดีค่ะ